ทางเราได้แฮ็กข้อมูลล่าสุดมาครับบอส พบว่าทางตำรวจเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดชนิดใหม่ ที่ชื่อว่าฟินครับบอส
พวกเราเป็นสายลับ เราต้องเตรียมตัวและเตรียมใจให้พร้อม โดยเฉพาะสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด และบีบคั้นใจมากที่สุด
ได้เห็นตัวอย่างคร่าวๆกันไปแล้ว ทีนี้ Mono Original จะพามารู้จักกับตัวละครต่างๆของหนังเรื่องนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับหนังเรื่องนี้ก่อน คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวแอคชั่นโรแมนติกคอมเมดี้ซึ่ง main หลักของหนังเรื่องนี้ก็คือ จะมีองค์กรที่ชื่อว่า Sweet Secret ที่ก่อตั้งโดยพี่ต๊อกสุปกรณ์ซึ่งในหนังเรื่องนี้เขาเนี่ยชื่อว่าเฮียบอสแต่สามสาวในหนังเรื่องนี้จะเรียกว่าป๊าป๋า
นี่ถ้าป๊าป๋าไม่ให้เราเรียน homeschool แต่ให้เราเรียนโรงเรียนปกติแต่แรกอะเราคงได้ฝึกทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไปแล้วแหละ
อ้าว โทษป้าป๋าซะงั้น
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆ แต่ที่ต้องมาดูแลสามสาวเนี่ย ก็เพราะว่าพ่อแท้ๆของสามสาวนั่นก็คือสารวัตรนนท์ที่รับบทโดยพี่เต้สัตวัฒน์เขาเนี่ยหายตัวไปจากการทำภารกิจลับทีนี้ทั้งสามสาวเลยต้องออกตามหาและไขคดีให้สำเร็จ
การเปลี่ยนเป็นคนละคนของพ่อพวกหนูเมื่อ 13 ปีที่แล้ว ทำให้ป้าป๋าตัดสินใจออกจากกรมตำรวจ แล้วมาจัดตั้ง Sweet Secret พวกเราเป็นสายลับ เราต้องเตรียมตัวและเตรียมใจให้พร้อม โดยเฉพาะสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด และบีบคั้นใจมากที่สุด
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับสามสาวกันก่อนเลย เริ่มจากน้องคนเล็กสุดชื่อว่าโยเกิร์ตรับบทโดยถุงแป้งภัทรวดี บุคลิกเนี่ยจะฉลาดที่สุดในทีม ใจเย็นและคอยดึงสติคนในทีม อาวุธหลักประจำกายก็คือปิกกีตาร์ใครที่ว่าพี่อัศนีวสันต์โยนปิกกีตาร์บ่อยแล้ว โยเกิร์ตในเรื่องเนี่ยโยนปิกกีตาร์เยอะกว่าอย่างแน่นอนต่อมาคือน้องคนกลางที่ชื่อว่าช็อกโก รับบทโดยญดา นริลญา บุคลิกเนี่ยจะเลือดร้อนเรียกว่าสายลุยของกลุ่มนั่นเอง
อยากได้ก็เอาไป
อาวุธหลักประจำกายก็คือลูกบอลสงสัยพี่แกเนี่ยจะชอบดูโคนันเป็นพิเศษ และคนสุดท้ายก็คือพี่สาวคนโต รับบทโดยนีน่านิชนาถบุคลิกของพี่แกเนี่ยจะขี้อ้อน รักสวยรักงามและก็ต้องรักดี แล้วก็โดนลิขสิทธิ์กันพอดี อาวุธหลักประจำกายคือแส้สายฟ้า ทีเนี้ยความรักมันก็ต้องมีคดีมันก็ต้องไข ซึ่งไอความรักมันก็ต้องมีเนี่ย มันเลยต้องมีผู้กองแกร่ง รับบทโดยมีน พีรวิชซึ่งแม่งเปิดตัวมาก็แกร่งสมชื่อมันเลย
ลุงบอส
คนอะไรวะล้มแล้วยังเท่เลย
ผู้หญิงมี 3 คน แน่นอนก็ต้องมีผู้ชายอีก 2 คน นั่นคือถังรับบทโดยคิมม่อนวโรดมหนุ่มหน้าหวานขวัญใจสาววายที่ขอปลีกตัวมาสืบคดีกับบทบาทรุ่นพี่สุดเท่ในชมรมบาส
นักบาสที่ดี จะต้องเป็นลิงที่ดีก่อน
และมาร์ครับบทโดยล็อตเต้ ฐกรที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาคือเจ้าของท่าเต้นเอวอ่อนในแอปดังอย่าง TikTok ที่งานนี้มารับบทเป็นรุ่นพี่ชมรมเต้น cover
ถ้าเธออยากจะอยู่ชมรมเนี้ย ขอดูพื้นฐานเต้นหน่อยได้ปะ
ส่วนใครเนี่ยจะจับคู่กับใครให้ไปติดตามในหนังเรื่องนี้ก็แล้วกัน หนังเรื่องนี้ยังเสริมทัพความฮาด้วยจ่าหวาน
ไอ้น้องทรยศไอ้งูพิษ ไอ้ข้อศอกหมา
ที่รับบทโดยพี่เทพพงเทพ และพวงชมพูชื่อเนี่ยก็ฮาแล้ว รับบทโดยพี่ท็อปดารณีนุช
ผู้กองคะพวกเปล่านะคะ
เอาเป็นว่าเราได้รู้จักตัวละครหลักของหนังเรื่องนี้ไปแล้ว ก็อยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับสามสาว Sweet Secret ให้ไขคดีและตามหาพ่อได้สำเร็จ ออกอากาศวันที่ 27 มกราคม เวลา 10 นาฬิกาทางโมโนแม็
ถ่ายรูปเลยเจอเร็ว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 
กซ์
Sweet Secret มา นับ
หัวโยนไม้ปุ๊บ
เดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่งดอก ตอนนี้ด้นสด
ห้ามหัวเราะนะข้างหลังนะแบบฮูฮาได้